โรงงานเรา ที่มีคนถามบอกว่าโรงงานอยู่ไหนก็อยู่ สุขุมวิทร้อยเจ็ด ก่อนจะเข้างาน รอเวลาเข้างาน ครับโรงงานเราครับ ฮัลโหลสวัสดี วันนี้เอาอะไร
เหนียวเล็กตัวใหญ่ครับ
เฮ้ยแนะนำด้วยดิ มีเขาถามมาว่าร้านอยู่ไหน
ร้านร้านอยู่
เออ
สันติข้ามซอยสิบสามครับสุขุมวิทร้อยเก้า เข้ามาสุดซอยเลยครับ
มาทางสุขุมวิทร้อยเจ็ดก็ได้เข้าไปลิ่งสิบสี่วันนั้นเนี่ย
เข้าไปลิงก็ได้ครับ
เห็นเขาถามก็เลย อ่าราคาเหล็กนะ ช่วงนี้
มีเล็กทุกรูปแบบครับ ราคาถูกๆขายส่งครับผม
เหล็กเราคุณภาพนะ มอกยังดีเหล็กเราคุณภาพ ราคาขายส่งนะครับ มีทุกไซส์ทุกแบบครับ มีสแตนเลสด้วยมีมีแผ่นสังกะสอกกะสีด้วย
ลายไม้สแตนเลสมีหมด
มีบันไดลายไม้ก็มี
ไทเทเนียมก็มี
ไทเทก็มีนะครับ เหล็กซุปซิงก็มี อันนี้ได้ทำอะไรจัดให้ลูกค้าเหรอ จัดส่งทุกวันเนาะ
อันนี้งานส่งงานส่งลูกค้าครับ
โอ้โหออเดอร์เยอะ
มีอีกหลายออเดอร์เลยจัดไม่ทันเลย
เออ ลูกค้าเราเยอะ ใครสนใจก็ติดต่อมาเราด้วยนะครับ พูดไม่อยากจะคล่องหน่อยวะเจ็บ
ตามนี้เลย
หายยัง ผมมีหรอกมีแต่ในสั้น อู้เหล็กเรา ไม่ต้องใช้ทุกแบบนะ อยู่นี้ราคาส่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพนักงานดีเด่น ขออนุญาตถ่ายนะนะ ถ่ายได้หรือเปล่าเนี่ย ถ่ายได้หรือเปล่าครับ ถ่ายได้โอเค
ไหนได้ครับ
นี่เอาอะไรครับ อันนี้เหล็กอะไรเนี่ย สี่คูณสี่นะ โอ้ไปทำเสา
ระวังขาดเด้อตากล้อง
เจ้าเขาวะ
เจ้าของ channel
เจ้าของยังบอกน้ำเจ็บดังอยู่ เขาสั้นดิ เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่ให้ถ่ายเหรอ
บรรยากาศโรงเหล็กตอนนี้ก็เงียบๆครับ
เงียบเหงา ลูกค้ายังบ่หลาย
บ่ายสองแล้วก็
เออ ก็โอเค ระวังเล็งเล็กทับหัวเด้อ เอาตัวนี้ออกกันเด้อครับ เนี่ยเอาตัวนี้ออกกันเด้อครับ เล็กที่ทับหัวครับ เนี่ยเล็กไอ้ตัวนี้ เออระวังทับหัวเด้อ ระวังตัวนี้ทับหัวนะ ทำอะไรกันเนาะสองคนนั้นเขาเฮ็ดหยังกัน